ขั้นแรกโหลดแอปให้เรียบร้อย เมื่อเข้ามาแล้วก็จะเห็นเครื่องมือต่างๆ สามารถค้นหาสมาชิกที่อยู่ในคลาสเดียวกันได้ มีปฏิทินด้วยนะจ๊ะ เมื่อกดปุ่มนี้เข้ามาแล้วจะเห็น 6 เครื่องมือด้วยกัน 3 เครื่องมือนี้ใช้งานเหมือนกัน สามารถถ่ายรูปและวิดีโอหรืออัปโหลดได้ เมื่อได้รูปภาพแล้วสามารถตกแต่งโดยการใช้เครื่องมือการวาด เมื่อโพสต์แล้วสมาชิกจะสามารถเห็นรูปของเรา และเมื่อต้องการลบสามารถกดปุ่ม delete ได้ เครื่องมือต่อมาคือการวาด สามารถวาดภาพอะไรก็ได้ที่เราต้องการ ใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ ด้านข้างและด้านล่างมีแถบเครื่องมือสามารถเลือกขนาดดินสอและสีได้ เครื่องมือถัดมาคือโน้ต และสุดท้ายคือสามารถแนบลิงก์จากแหล่งอื่น หรือเราจะตัดต่อเองและนำลิงก์มาใส่ก็ได้ ต่อมาก็จะเป็นการใช้ในมุมมองของครู ลงชื่อเข้าใช้ให้เรียบร้อย เลือกเป็นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กดตรง My Class เพื่อตั้งชื่อชั้นเรียน สามารถตั้งชื่อได้ตามใจชอบ เลือกระดับชั้นได้ และในตอนนี้ชั้นเรียนของเรายังไม่มีนักเรียนให้กดตรงรูปไขควง และอันนี้ก็จะเป็นการเลือกว่านักเรียนของเราจำเป็นต้องใช้อีเมลในการเข้าใช้งานไหม เราขอกดเป็นไม่ต้องใช้อีเมลไปก่อนนะคะ ต่อมาก็เป็นการเลือกว่านักเรียนหนึ่งคนต่อหนึ่งเครื่องในการใช้งานหรือว่าจะแชร์กัน ต่อมาก็จะเป็นการกำหนดชื่อนักเรียนสามารถใส่จำนวนนักเรียนกี่คนก็ได้ กดเครื่องหมายถูกต้อง QR Code และรหัสด้านล่างนี้ให้นักเรียนสแกนเพื่อเข้าสู่ห้องเรียน กดคำว่า My Library และกด Create Activity งานแรกที่เราจะสร้างให้นักเรียนเอาเป็นโน้ตละกัน และชิ้นงานแรกที่เราจะให้นักเรียนลองทำก็เป็นการเขียนเรียงความวันแม่ละกัน จากนั้นก็กด Edit ได้เลย ตั้งชื่อชิ้นงานและกด Save จากนั้นกด Assign และเลือกชั้นเรียนที่เราต้องการจะโพสต์งาน กด Next และกด Assign Now เลือก Go to Class เพียงเท่านี้งานก็จะแสดงในคลาสและนักเรียนก็สามารถตอบกลับเราได้ และถ้าเราจะสร้างงานชิ้นต่อไปก็กดคำว่า Add ได้เลย กด Assign Activities งานชิ้นต่อมาเราก็จะเลือกเป็นลิงก์การ์ตูนที่นักเรียนชอบละกัน สามารถก๊อปลิงก์จากแอปพลิเคชันอื่นมาวางได้ กดเครื่องหมายถูกและตั้งชื่อชิ้นงานให้เรียบร้อย เราจะตั้งงานนี้ว่าคลิปการ์ตูนที่นักเรียนชอบละกัน กด Save และสามารถกดต่างๆ ได้เหมือนกับชิ้นงานโน้ตได้เลยจ้า ชิ้นงานต่อมาเราก็ขอเลือกเป็นการอัพรูปภาพละกัน เมื่อได้รูปที่ต้องการแล้วก็กดเครื่องหมายถูก แล้วก็ทำตามทั้งสองชิ้นงานที่ผ่านมาได้เลย เมื่อนักเรียนส่งงานเราก็สามารถคอมเมนต์ใต้ชิ้นงานได้ นอกจากนั้นสามารถตกแต่งชั้นเรียนของเราได้ กดที่ไขควงเพื่อเลือกสีคลาสที่โดนใจ กด Class Icon เพื่อเลือกหน้าโปรไฟล์ของชั้นเรียนมีให้เลือกมากมาย เพียงเท่านี้ก็ถือเป็นการใช้งานคร่าวๆ ต่อมาก็จะเป็นการใช้งาน Wayground ให้เพื่อนๆค้นหาบนอินเทอร์เน็ต คลิกเข้าสู่ระบบและกดการลงชื่อเข้าใช้ตามที่เพื่อนๆสะดวก สามารถค้นหาข้อสอบตามรายวิชาที่เพื่อนๆต้องการ เมื่อต้องการเริ่มการทำแบบทดสอบกดเริ่มสำหรับนักเรียน ตั้งค่าทุกอย่างตามใจและกดเริ่มต้น คัดลอกรหัสหรือแชร์ลิงก์เพื่อให้นักเรียนเข้าร่วม สามารถกดดินสอเพื่อปรับแต่งตัวละคร กดเริ่มเกม นักเรียนตอบคำถามข้อที่คิดว่าถูกหนึ่งข้อ สามารถสุ่มตอบข้อที่ผิดได้หนึ่งครั้ง เมื่อเสร็จจะสามารถตรวจสอบความผิดพลาดของตนเองได้ ต่อมาจะสร้างข้อสอบเอง กดสร้าง มีให้เลือกหลายแนวครั้งนี้จะลองสร้างแบบปรนัย พิมพ์คำถามกับคำตอบ ติ๊กคำตอบหลังข้อที่ถูก กดสาธารณะตั้งชื่อแบบทดสอบเลือกวิชาและระดับชั้น อัปโหลด กดเริ่มเกมเหมือนแบบทดสอบแรก จบแล้วจ้า